จะทำให้จิตใจให้เป็นหนึ่งหรือว่าจิตใจสงบนั้นต้องนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิ ทำยังไง ขั้นตอนการนั่งสมาธิ นั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้าย จากนั้นเราประนมมือขึ้นระหว่างอก เมื่อประนมมือขึ้นระหว่างอกแล้วให้รำลึกถึง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหว้ครูซะก่อน คือพระพุทธเจ้าเป็นบรมครูจากนั้นท่านได้ประกาศพระธรรมคำสอนของพุทธะจากนั้นพระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้นำพระธรรมคำสอน ออกมาประกาศบอกกล่าวให้กับพวกเรา เพราะนั้นเราจึงไหว้ครูซะก่อนคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นผู้มีพระคุณอย่างยิ่ง จากนั้นก็ เมื่อไหว้ครูพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆระลึกถึงพระพุทธเจ้า ออกมาจาก จิตจากใจจริงๆจากนั้นเราจะแผ่เมตตา ข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุขข้าพเจ้าต้องการความสุข วิญญาณไหนก็ตามขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา จากนั้นก็เอามือขวาทับมือซ้ายเสร็จแล้วก็บริกรรมพุทโธ อันนี้คือแนวแถวของหลวงปู่มั่น ที่ท่านสอนศิษยานุศิษย์ของท่านให้ภาวนาพุทโธ แต่พระพุทธเจ้าท่านให้กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออก มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าหายใจออก แต่หลวงปู่มั่นท่านให้สำทับกับพุทโธเข้าด้วย หายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธ อันนี้คือกรรมฐานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา เวลากำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกมีสติสัมปชัญญะ ถ้าว่าจิตของเราใจของเรามันเกิดนิมิตขึ้นมา ในขณะที่เรานั่ง อาจจะเป็นนิมิตเรื่องอะไรก็ตามเป็นเรื่อง เทวบุตรเทวดาอินพรหมหรือซากศพหรือว่าภูตผีปีศาจ อะไรก็ตามสิ่งที่พึงปรารถนาและไม่พึงปรารถนาหรือว่าเป็นสิ่งที่เราเห็นเฉยๆก็มี ท่านบอกว่าอย่าไปติดตามอย่าไปดู ในขณะที่เราเห็น อันนั้นเพียงแต่ว่า มันเป็นเรื่องของนิมิตคือความหมายเท่านั้นเอง เราจะให้ความสำคัญมันให้ย้อนกลับมาหากรรมฐานที่เราตั้งไว้เบื้องแรก นิมิตนั้นก็จะหายไปเราไม่ต้องติดตามแต่ให้ดูใจของเราตลอดหายใจเข้าหายใจออก แต่เมื่อเราภาวนาไปจิตใจของเราเข้าสู่ความสงบลมมันหมดลมมันหาย ไม่ต้องตามลมไม่ต้องหาลมอีก ปล่อยลมทิ้งไม่ต้องหาลมใครรู้ว่าลมหมด ให้เอาจิตเอาสติมาจับอยู่ที่คำว่าใครว่าลมหมด ให้มาอยู่จุดนั้นเท่านั้นล่ะ ไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวอะไรทั้งหมดมันไม่ตายหรอกมันมีความรู้รู้อยู่ ตายแค่มันตายสิถ้าเราไม่ภาวนามันก็จะตายอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวนี่แหละความไม่ต้องกลัวอยู่นี่แหละไม่จิตใจของเราจะไม่พวักพวน ใจของเราจะเข้าสู่ความสงบได้